สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Easy Money Me พื้นที่ของคนอยากเก่ง อยากโต และอยากรวยอย่างมีความหมาย วันนี้ผมมีคำถามสั้นๆ ให้คุณคิดตาม คุณเชื่อไหมว่า บางคนเกิดมาเพื่อรวย แต่บางคนเลือกจะจนทั้งชีวิต วันนี้ Easy Money Me จะพาคุณไปดู สิบสอง วิธีคิดที่เปลี่ยนชีวิตธรรมดา ให้กลายเป็นชีวิตที่มีความหมาย ข้อที่ หนึ่ง ความคิดกำหนดชีวิต คนรวยไม่เชื่อว่าเกิดมาเพื่อจน เขาไม่ปล่อยให้โชคชะตาคุมชีวิต แต่คนจนมักยอมแพ้ให้ดวง ถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณเกิดมาเพื่อรวย ความเชื่อนั้นจะเริ่มเปลี่ยนการตัดสินใจของคุณทันที ข้อที่ สอง อยากรวยไม่เท่ากับต้องรวย คนทั่วไปคิดอยากรวย แต่คนรวยคิดว่าต้องรวย ความต่างคืออะไร คนรวยมีเป้าหมาย มีแผน และลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆ ข้อที่ สาม อย่าพอใจกับความจนถ้ายังทุกข์ การหนีความจนไม่ใช่แค่ประหยัดให้อยู่รอด แต่คือการเลือกชีวิตที่มีความสุขกว่าเดิม ไม่ใช่คิดแค่ลดรายจ่าย แต่ต้องคิดเพิ่มรายได้ด้วย ข้อที่ สี่ ยิ่งบ่นชีวิตยิ่งจน ยิ่งโฟกัสปัญหา ปัญหายิ่งโต คนรวยไม่เสียพลังกับการบ่น เขาโฟกัสสิ่งที่อยากได้ แล้วหาทางดึงมันเข้ามาในชีวิต ข้อที่ ห้า ไม่มีคนโชคดี มีแต่คนไม่เลิกพยายาม โชคไม่ช่วยคนที่นั่งรอ โชคช่วยคนที่ลงมือทำไม่หยุด พรสวรรค์ยังแพ้พรแสวง ถ้าคุณขยันพอ คุณชนะได้หมด ข้อที่ หก เส้นทางรวยมันต้องยาก คนส่วนใหญ่แค่อยากรวย แต่ไม่อยากลำบาก คนรวยจริงๆ ยอมเจ็บ ยอมเหนื่อย เพื่อความสบายทั้งชีวิต ข้อที่ เจ็ด อย่าทำงานแค่ให้รอด จุดเปลี่ยนชีวิตคือวันที่คุณคิดถึงงานก่อนเงิน เพราะเก่งจริง เงินจะตามมาเองแบบหยุดไม่อยู่ ข้อที่ แปด ไม่อยากทำงานหนักก็อย่าหวังรวย คนรวยทุกคนเคยเหนื่อยสาหัส เขาใช้ทุกวินาทีกับความขยัน ไม่มีใครรวยจากการเอื่อยเฉื่อย ข้อที่ เก้า อย่าติดกับดักงานรายได้น้อย ถ้างานเดิมไม่พาไปไหน อย่าขังตัวเองไว้เพราะความกลัว ลบขีดจำกัดในหัวทิ้ง แล้วกล้าคว้าโอกาสใหม่ ข้อที่ สิบ จุดเริ่มต้นความรวย คือทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่รัก คุณจะทำได้ดีกว่าคนอื่น และความสำเร็จจะตามมา เงินคือผลพลอยได้จากความสุข ข้อที่ สิบเอ็ด พัฒนาตัวเองให้คู่ควรกับเงิน ถ้าคุณไม่พัฒนา ไม่มีใครช่วยคุณได้ แต่ถ้าคุณไม่หยุดพัฒนา ไม่มีใครหยุดคุณได้ เงินจะมาเองแบบไม่มีเพดาน ข้อที่ สิบสอง อยากรวยต้องกล้า คนรวยไม่กลัวพลาด ไม่กลัวล้ม เพราะเขารู้ว่าไม่ตัดสินใจ ไม่ลอง ไม่เสี่ยง เท่ากับไม่มีวันรวย ก่อนจากกันวันนี้อยากฝากไว้ว่า ความรวยไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่มันเริ่มจากความคิดในหัวคุณ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Easy Money Me เพราะที่นี่เราไม่ได้สอนแค่หาเงิน แต่เราสอนให้ชีวิตคุณมีมูลค่ามากขึ้นทุกวัน แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ